หนึ่งสองสามสี่สี่หนึ่งสองสามโยนหนึ่งสองเต้าขาไห้ได้ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด 3, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 23, สี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเจ็สองสามสี่ห้าหก